สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมซึ่งคลิปในวันนี้นะครับเราก็จะมาตอบข้อสงสัยนะสำหรับหลายๆคนที่สมัครแอป Bitkub นะครับแล้วก็อยากรู้ว่ามันรอเวลาเท่าไหร่เนี่ยต้องรอเวลา1เดือนเลยใช่ไหมคือคำตอบเลยเนี่ยคือไม่ใช่นะครับซึ่งผมเนี่ยสมัครแอป Bitkub ไปเนี่ยก็คือรอเวลาประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะฮะประมาณนี้เองนะครับก็ผ่านการอนุมัติแล้วนะครับซึ่งผมเนี่ยเข้ามาเช็คทุกวันด้วยนะคือไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่านะแต่ว่าผมเนี่ยก็พยายามเข้ามาดูนะครับก็คือถ้าเขาจะอนุมัติให้เราเนี่ยเขาก็อนุมัติให้เราแป๊บเดียวนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตลาดเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่กำลังจะบูมขึ้นไปนะฮะเนื่องจากในเมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยตลาดลงเยอะมากนะครับซึ่ง BTC หรือว่า Bitcoin เนี่ยเคยขึ้นไปแตะ2ล้านแล้วนะแต่ว่าร่วงหล่นลงมาเองนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เริ่มกลับทำ new high ขึ้นไปแล้วนะฮะ นี่ครับเริ่มจะทำ new high ใหม่ด้วยนะโอเคเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาซื้อในช่วงนี้ได้นะผมคิดว่าโอกาสที่มันจะตีตัวกลับขึ้นไปแตะหลัก2ล้านเนี่ยก็มีโอกาสในปีนี้เนี่ยสูงมากๆนะครับซึ่งไม่น่าจะถึงปีนี้หรอกนะครับในอีกไม่กี่เดือนก็น่าจะถึง2ล้านแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมีข่าวเกี่ยวกับพวกเหรียญคริปโตเนี่ยออกมาเยอะมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับการซื้อรถนะครับการซื้อห้องพักการซื้อบ้านหรือแม้แต่การ ซื้อตั๋วหนังอะไรแบบนี้นะครับมันคือออกมาเยอะมากๆนะผมเนี่ยก็พยายามจะ เลือกสักตัวหนึ่งนะครับและหลายคนเนี่ยจะกระจายความเสี่ยงแต่ว่าผมเนี่ยก็อยากจะเลือกตัวเดียวเลยนะครับซึ่งผมเนี่ยเล่นของ XRP นั่นเองเนี่ยลองรีดูดิ ปึ๊บโอเคยังไม่ขึ้นนะครับก็ประมาณนี้แหละนะที่ผมเล่นก็จะเป็น XRP นะครับซึ่งผมเนี่ยก็จะเล่นเหรียญน้องหมาด้วยนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขายทิ้งไปแล้วนะฮะเพราะว่าในช่วงตอนกลางวันเนี่ยมันมีช่วงที่มันแบบ หวบลงมานะครับผมก็เลยขายทิ้งไปนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ทำขึ้นกลับมาที่9บาทเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมเนี่ยขายไปตอน9บาทนะ โอเคประมาณนี้แหละนะเพื่อนๆก็ที่รอการอนุมัติเนี่ยก็ขอให้ผ่านกันด้วยครับซึ่งน่าจะผ่านทุกคนแหละเพราะผมเป็นนักเรียนแล้วผมก็ลงข้อมูลตามจริงผมยังผ่านเลยเนี่ยเงินทุนผมก็ไม่ได้ลงเยอะด้วยแล้วมันก็ ให้ผ่านนะครับก็เพื่อนก็น่าจะผ่านแหละนะฮะโอเคสำหรับใครนะครับที่อยากจะสมัครก็สมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม